ไอ้เหี้ย
เอ้า
อีกที โยโยโย
เปลี่ยนเพลงให้ด้วยเย็ดจัด
เอ้ยกรู เย้แม่กินไก่เหรอวะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ แม่กินอะไรวะกุนเชียงเย็ดแม่ไก่ก๊อป แม่วัวกินไก่นี่ของดีสัตว์พี่พี่เหรอ KFC สัตว์ กิน KFC กูกิน KFC กูกิน KFC บางวันนี้กูก็กินอีกอ่ะแต่วันนี้ลดราคาว่ะวันนี้ลดราคาว่ะวันราคาแม่งลดราคาว่ะกูซื้อไม่แม่ไม่เอาว่ะ กูกิน KFC กูกิน KFC กูกิน KFC กูกิน
อยู่ๆเดินติดกันเอง
KFC กูกิน KFC ว่ะแม่กูบอกไม่เอาไม่เอาว่ะแม่กูบอกก็เป็นโกงเป็นเกาว่ะแม่กูบอกปวดขาชิบหายว่ะกูก็กินกูกินคนเดียวกูก็กินกินกินคนเดียวอ่ะกูมีตรงมีตังเดียวแต่กูกินกินกินคนเดียวอ่ะ เหี้ยอะไรสัส
อะไรอ่ะ
เออมานี่เดี๋ยวกูก็ไปซื้อ KFC กูกิน KFC กิน KFC เอ๊ะ KFC KFC กิน KFC กูก็กินแต่ KFC แม่กูบอกก็ไม่ดีบางทีเป็นเกาเป็นเกาเงี้ย อย่าลองมั่วเลย เออ แม่ไม่เอา แม่ไม่เอา แม่ไม่เอากินแล้วบอกแม่เป็นเกาแม่บอกกินแล้วไม่กินอีกแม่บอกก็กินแล้วไม่อร่อยเลยกลับไปกินไก่ย่างคลองเตย
มี
เฮ้ยมึงฟังอยู่ป่ะบ๊อบมึงฟังเนี่ยกู
ฟังอะไร
มึงฟังเพลงเนี่ย